กราบสวัสดี เอฟ ซี TikTok แฟนเพจ YouTube นะผมทนายพัตร์นะฮะกรณีที่คุณเช่าซื้อรถมาเนี่ย แล้วผ่อนไม่ไหวนะฮะ คราวนี้มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ คุณเรียกให้ไฟแนนซ์มาเอา แล้วไฟแนนซ์ก็ไม่มาเอา เขาก็เหมือนหยั่งเชิงว่ารอให้คุณเป็นฝ่ายผิดสัญญานะฮะ แล้วไม่มาเอารถ และคราวนี้บางทีก็มีในเคสแบบนี้นะฮะยึกยัก ให้คุณเซ็นหนังสือยอมรับผิดส่วนต่างนะฮะ หากไม่เซ็นจะไม่รับรถคืนนะ อ่า มันก็มีปัญหาอย่างนี้อยู่เยอะนะฮะ แล้วคดีเนี่ยไปสู่ศาล ผมแนะนำนะ ทางป้องกันของพวกคุณนะฮะ ในกรณีที่คืนรถอ่ะหนึ่ง คุณต้องคืนรถให้เร็วที่สุด สมมุติหากรู้ตัวว่าจะไม่เอารถคันนี้แล้ว แนะนำให้คืนให้เร็วที่สุดนะฮะ สอง การคืนเนี่ย กรณีที่เขามาให้เซ็นหนังสือยอมรับผิดส่วนต่างนะฮะ จริงๆอ่ะ หากไม่เซ็นเขาก็ไม่รับคืน แต่มันมีเทคนิคตัวหนึ่งเนี่ย ที่คุณเซ็นเนี่ย แล้วก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ผมใช้นะฮะ สามารถที่จะทำให้เขารับรถไป แล้วในคำส่วนเนี้ยมันจะสิ้นผลไป ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมเอ่อมันถ้าบอกตรงเนี้ยบางทีมันชี้โปชี้โพงให้กระรอกนะฮะ ถ้าสงสัยเนี่ยถามผมมาหลังไมค์ก็ได้นะฮะ ในส่วนเทคนิคในเรื่องการที่ป้องกันในกรณีที่คุณจะถูกฟ้องรับผิดส่วนต่างนะฮะ เพราะบางทีถ้าคุณไม่เซ็นเนี่ยเขาก็ไม่เอาคืนฮะ กลายเป็นว่าหนักกว่านั้นก็คือกลายเป็นผิดสัญญาเช่าซื้อไปเลยนะฮะ อ่า ซึ่งตรงนี้คนจะเจอเยอะ